นั่งกับ
กำลังจะกินข้าวพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว บ่ได้แล้วเดี๋ยวเลย
เจ็ดคน
ตั้งคุณน้ำมันย้อน ตั้งขออนุญาต ตั้งกองอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำเดียวเด้อพี่ปากคอใหญ่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ใครถูกระวังเอาเด้อ
น้ำมันมาดิปรุงนะ
ไม่ได้
สบายไข่ดาว
เอาจับปากแกกันเนาะประมาณ
เออเจ้าสิแข้ง
ไปสิได้ลาย
นักเทศหันมีไปย้อนเยอะมาข้าวกองเด้อ
จ้า
สองน้องคนนี้
เอ้ย
เลี้ยงหมูกระทะอยู่
แล้วแต่เรา
ด้วยแล้วนะถึงเลย
ถึงเลยเฮ้ยเด้อ
โม่อะไรชื่อเพื่อจี้ร้อยก็มาถึง
เขาเอาเขาเผา
เพิ่งจับเพิ่นเมื่อคืนนี่ค่ะบ่ซื้อก็ซื้อทึบน่ะ
อายามือแรกจะซื้อโลด
เรียกว่าสีเบียด
เออแรกก็สิตาม
เพิ่นมาบ้านเพิ่นเขาโศกเลยเนาะ
ซื้อเล็กตาบาทเลยขออย่างนี้
เมื่อคืนนี่ไปมา งูจะแคบกบอยู่ได้กระบอกอยากได้กบว่ะ
เอาแบ่งแจ้วเฮ้ย
เอาพวกนะ
เจ้าไข่ดาวเด้อเฮ้ยเด้อ
น้ำพักก็มีลงมา
โอ้ยก็ไม่ชอบแจ่ว เอาไข่ดาวเอามา น้ำพักมันชอบแจ่ว
บวง
โอ้ยถือไม้ไปไหลป่าลงค่ะ ถือไม้ไปไหลป่าลงในห้อง
ยายลงเอารถ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อจะกินลงจับป่าแล้วเบิ่ง
อีเบ้ไปก้นมันคุณบอก
แม่สีมันต่างเขาสีเด็ดนะ
อันนี้นะเข้าเด้อที่ตอกไปกายนี่
ก็เป็นแนวนี้
ไปจับน้องเลย
ยังสอบสุดท้ายเลย
ก็ยุ่มันอ่อน
นั่ง
พูดจะเป็นเต้าเลย
บอกเลย
ไม่เสีย
เจ้าคือบนดีมาป่นกันเลยเนี่ย
ยักเลย
ดีมาป่นกันเขาเก้า
มา ยังมาม่าน้ำเรา
เอามากินมานำแบบ
มาเบิด
น้ำผักตัว
ผล
ตอนเที่ยงมันไม่ได้แบบ
หนังงามๆเลยนะ มันจะกินข้าวอิ่มค่ะเดี๋ยวเช้า เช้าน้ำใหญ่แล้วไม่ไหวแล้วค่ะ
เด้อพี่น้องก็กินข้าวเด้อลืม
ยาวเก็บมันจะเต้าครัวเด้อ
แล้วมันมีบ่มี
ยังมันคือเน่นหลายเลยมันเต้า
คอยนะมันหลายๆเนาะ
เออเก็บหอยมันเสื้ออ้อมที่เล็กน้ำไหน เก็บเพื่อปลาเลยเด้อ
มันจะปากเขาใหญ่ปลาลุงมึงเด้อ
นี่ไปห้องเห็นไปสองไอ้น้อง เมื่อวานนี้ทำมาจากห้องเห็นที่แม่บ้าอึ้งมาฮอดแล้วเปิดเอ้ยโทรหาเฮา
แล้วก็เอิ้นใจอยู่เมื่อวาน
บ้านเฮาเห็นน้ำบ้าแล้วทำมีแหวเฮาจะอาย
โอ้ยของเธอมาเอาคนกินโบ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 
ว่าแล้วมักเกี้ยงให้เพิ่นว่าไปหอดที่ใดป๊าด
ไปนั่นแหละห้าให้คิดน้ำบ้าอึ้งว่ะ
พักอันนะอันเฮ็ดอันนะมันแตกได้ถุงมันน่ะ
แกกินเรียบร้อย
บอก เดี๋ยวโต๊ะอันนั้นเอาจะคู่ผักเฮ็ด ลงเดี๋ยวแตกถุง
เฮ็ด
เกี้ยแค่ถุงโทรศัพท์ก็หมับอยู่เลย
ทีเดียวบ่
เฮ็ดเดียวอะไร มันหักอันโทรศัพท์พังแต่มันเป็น
มันดำก็กินเฮ้ย
กินมันหรอ
เขาเลยไปกินกาบมัน
เราไปจังนัวกับมันกินนัวเด้อ
เดี๋ยวตุ๋ยจะแปลงร่างให้เบิ่ง
ไม่มียางนะจ๊ะ
เจทีบาปไล่กัน เลี้ยงหมูคนก็เลี้ยงมาแก้ป้านจะขัดเลยเราเห็น
เอ๊ะตุ๋ยจะขึ้นแต่ที่ตรงไม่ได้
แต่เรือนเพิ่นก็โอ๊ยปลาดุกตอดกัน
ไปช่วยกันนะจ๊ะไปช่วยเอาสันขึ้นแต่ที่ตรงนะน้ำ
มีเรื่องคือหนองว่าปั่นสิจบ
จะว่า
ปลาคอมันที่ไปซุกที่ฮันน่ะปลาคอใหญ่ เพราะว่าแกมันเป็นที่ตก
ไม่ได้อะไรบอกไม่ได้มอง
ถ้ากระจกเอา
เลย
กำลังว่า
เนี่ย
แล้วพอได้กินน้ำมันใส่ใส่
เรามาดู
มันจะเฮ้ย
เราต้องพูดตรงนั้นร้านอิตาลีนำนั่นก็
บ้าเอามาจากบ้านนู่น
มันบ่ได้ขมในตัวนั้นน่ะ แก่สำหรับกับขม อันนี้มันยากตรงนั้นมันก็ผมปลูก
ให้ จะทำ
เออสาแสบ ก็ถ้าตู้เย็นหลายมื้อมันยาก
จะลองปลูกผมตรงนั้นให้ก็
มีแล้วพูดเลยไม่จะซื้อกินที่ตลาด
ถ้าเพื่อนอันผู้ขายไม่จะขายตัวนั้นขายดี
ไม่ยากเลยจ้ะ
มีแต่เห็นประคองไป เอาตัวแรก
ครอบน้องเลยอ่ะ น้ำเขาปอเต็มน้องเลยนะน้ำน้องบักพัน
ยามันจะได้บนหลัง
น้ำข้องมาไม่มี
โอ้ยยังน้อยเล่อยู่ประกอบกันนะ
มาบอก
เด้อ
มากเยอะ
ทางไปสู้อันนี้
มึงนอนฟังเสียงเครื่องจักรอยู่บึนๆอยู่ มึงเอาไปสิขึ้นจังหวะได้ได้หยุดบอก
กูสิมนต์ว่างใดได้บ่
กูสิมนต์วางได้กูใช้ชีวิตบ่
แล้วอีกด้านจะมีแต่จับมันนกคัดคอกแท้
เฮ้ยมาจังมือนี่
โอ้ยมืออื่นมือฮื้อ
จักซองจำมือเนี่ยมืออื่นมือฮื้อกับเมื่อ
มือฮื้อก็มือแล้ว
อยู่ทำมืออื่น
เบิ่งไม่ได้เบิ่งให้เขาเบิ่งเป็ดให้เขา
เอาไปอยู่สองมือหนึ่งอยู่สามมือ
นั่น เจ้าก็อยู่แล้วแต่บ่ป้ามือก็อยู่
ไปเมื่อไหร่วะ
ป้าเดี๋ยวไปขาวมาขาวเนาะ
ไอ้บางคนกูอยู่แม่ก็อยากตายได้ก็ตาย
เออได้
เนี่ยเต็ม
เขาม่วนน้ำ
กระต่าย
ว่า
เฮ้ย
เออยังอยากอยู่
เป็ดแหบกันได้กันตายข้อไม่ทอดก็ลูกข้อก็บอกคืน
ได้ อ้าวทุกคนเขาว่ามันขึ้นไหน มันให้เวทกรรมนะเพิ่นตัวนี้นะ
ไปแพ้ไปจากรูปมาป่านั้นจะข้อจะให้ พอได้
เจ้าของเงินเพิ่นสิได้มาแปลกเนาะ
วันเล็กแต่ของเพื่อนมันอยู่
มาแปลงเอาบ้านเรา
แล้วก็แปลกแล้วจะโมปลาเจ้า
เอาคุณลูกไว้แพ้
ได้แล้ว
เจ้าอยากให้เป็ดเจ้ากินเนาะเฮ้ย
พี่จอบอยู่ทางผีได้จอบเลย
ได้ได้น้องมาแล้ว
มันยังจอบนะเฮ้ยซื้อมาโยนโยน2,000 บาทยัง
แม่ประคอนั่นน่ะ
ง่ายเลยง่ายเลย
เดี๋ยวเผามันไม่ทันแห้งครับ
มันแหงจากลงนี่
พอมีน้ำจะดุ้งมาอย่างว่ามันจะลงปลาซิว
ยกคะแนนว่ามาจะดูมันเป็นกระซิบกระซิบ
ตอนนี้ยังคือยังไปขี่รถนะ
เด้ อ
ก่อนก็จะขี่รถลอยอยู่
หนังสะอ่อนมันอยู่นี่แล้วจะเผาจะลงเด้อมันแห้งก็จึงลง
เนาะ จะมาเป็นห้อยตีนเนาะ
เออ หนังเตี้ยมันอยู่นี่แหละเพราะมันทน
อืม ไปด่ามันนะ
สภาพมันตกใจกลาง
อิ่มแล้วบ่
เครื่องมาโกยสองวี
นี่
วีนึงก็อยู่เพื่อนเลย
เพื่อน
เอาขึ้นมา
อยู่ในก้นปลาเนี่ยมาเกิด
ลาสู
มึงรู้
พี่เกิดงานพี่
ไอ้มันกินบ่เนี่ย
มันบ้าตุ๋ยพู
มัน เอาปะ เอา
จะบ่มากบอกกันหรือเปล่า มันมายุทธกับบอกกล้าบอก
เอ้ยกุ๊กกับบริซื้อเนาะมือนี่ฮะ
เอาแม่
งั้นจะคือยาไปใช่
ได้แล้ว
มาเลยกินป่ายาไหวเลยนะ
อิ่มขึ้นกะกินสองสามพันของเขา
กินเพื่อสุด
มาก้อยซิ่ง
ต้มโคจับ
กับต้มอันก๋วยเตี๋ยวของเออมันมา
ต้มข้าวเปียก
ในตีนมาเป็นก่อนนะ ตีนมันเยอะ
เลิกไปยันเขาบริมาแล้ว
ตัวนอนแล้วมันจะหงขาว
ตกเลยมั้งตกเลย
เออโต๊ะน้องหันค้าฮักก็พอแห้งเลยเนาะ
เนี่ยไปจับแข้งแล้วตุ๋ยบ่ป่านะ
แต่ว่าเขาเราไปเลยละกู
เจ้าลงไม่ได้ลมก่อนสูบหมดแห้งค้ามึงออกโก้
ขาไปสิสู
บ่สูบลงหมดแห้ง
ขาหนึ่งก็อยู่ขั้นขาหนึ่งก็อยู่ในลม ขาแต่บ่หัวจุบเลย
แล้วอ่าวให้เพิ่มหมดพักสละอีกเอาไปสั่งเลย
คนอยากเขาสูบมาตาม ไปให้แม่ป่าในนางออกไปพุ่น
มันออกหวานๆเนี่ยบอล
เห็นอยู่ประจับพี่น้อง ตอนนี้หนองกำลังใกล้จะบกแล้วจ้ะอีก1 ชั่วโมงน่าจะบกอยู่นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ปั่นข้าวเช้าก่อนพี่น้องจากสิลงหนองจ้า นะคะ
ไปแล้วบ่
ยัง
บอกไม่
ตัวจ้า
ล่วงแล้วจ่อนะเส้นแบบ
12 โมงครึ่งนี่ปิดอันนะหม้อจัด พอจัด
เป็นยังเบาอยู่หนองมันใหญ่กว่าเก้า
2 โมงนี่เราปิดคืน ปิดจับคืน
มันก็บินแต่คืน
นอนก็บอกนะ
โอ้ยมันบินแต่ที่พอจากกุ้มลงทุน
นี่เราเอาขึ้นลูกขึ้นมานี่ เราเอาขังไว้
แล้วมันขึ้นก็ลงมาได้สองตัว
มีปลาใหญ่ มดใหญ่มีสัตว์นี่
นี่ผักดิ
บ้านเฮาบ่ได้มีเด้อป่า
มันบ่เชื่อว่า
บ่มี
ตัวสำคัญก็มี
บ้านเฮามีแต่
ปลา
ไปแม่ดูดหนองร่วมไปแล้วนี่
โต2 โล 3 โลก็ได้
มันเละปากเขาดูหนองนี่เลยค่ะโลละ3 โล 3 โล
ลองนั้นอเล็กว่ะ
เออ
ไปทำคุณค้าถูก
ทำของแป๊บนะ
เด้ไปเจอ แล้วคุณมั่นอยู่เจอ คุณมั่นอยู่เจอ
คุณเอาปากกลาง
ฮะ
จะดูว่าเรื่องปากกลาง
นกกระสาไอ้นกปากห่านแสดงว่ามันมาจับเต็มอยู่ทุกคนลงมาก่อนนะ
อิ่มเลย
เอ้าไฟมันโหดใหญ่
นะเจ้าคือยาไว้จะกินฮอดบ้านบ่
ขึ้นมาบักน้อย
มีการจับกันเล็กน้อย
เราจะไปข้ามมือบ่ข้ามบ่
แต่ไม่เห็นกระรอกกับไปไทยตรงนี้
ยัง
บ้านมันออกแล้ว
ไทยเอาก่อน
มันเห็ดโดน
มันเห็ดตัวมันก็ไปเห็ดที่ท่าแขก
แล้วที่เข้ามาตอนเลือดเลย
เขาก็มาไปเลย เขาก็มาหยาด
แล้วเขาได้มาตอนนี้
ที่เขาเก่าคนบอกมาหยาด ที่เขาใหม่มาหยาด
ว่าเอามา
น้ำมันแค่บางเนี่ยนะตัวบางง่ายยังน่ะบางเนี่ยลุยๆอยู่น่ะ
เออ
แน่นตีรถเมื่อกี้นั่นตัวบางง่าย
โอ้ยมันเป็นแม่ อันนั้น อัน
ไหนอะ
แม่ หาที่เลิกยายไปทางไหนแหละ
จักเรามีน้ำแล้วเอาเครื่องไปกิน
เขาก็เลยไปเมื่อกี้แล้วมันกระถินนะบอก
เอาไปได้ว่าลงมาของค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัวนี้ไม่เหลือเลย
เนี่ยเราจะลงมาอยู่แล้ว
ตัวของมันโซ่ข้างหน้าก็ข้าวขาว
จุดจะเฮิร์นละจ้าจุดนะคือเรา
เอาบอกเอาขนม
เออมันก็
เขิน
แม่เพียง
ตะขอ
ตัวน้อย
ทางว้าวค่ะเฮาถ่ายคลิปนะบ้าอื้อเฮาไปแล้วก็ขี่รถออกมา
ลงมาแล้ว
แล้วมันยังได้ต่าง
ดาวมึงเห็นยุคนงนกอีโพนี่ดาว นี่นกอีโพนี่
ไม่ได้โตนะ
ดาว
น้ำมันไป กล้วย
กล้วยนะ
ที่ใส่กล้วยไทย
อันนั้นโดนมา
กล้วยยุ่งสดเอ้ยค่ะไม่อันชุกมากแล้วไม่จะเป็นหนอนโอ้ยมันไม่ย่ามปวดก็ปิดกล้วยไข่อย่างนี้
จะตัดก้อน
ตัดก็แก้จะมา
ก้อนกับเป็น มันตัวมันเป็นนะ มาเป็นโนนแตกครับ
อย่ารักเลย
เพราะว่ามันเกิดที่กล้วย
แม่คือ
เฮ้ยเราก็มาแกงเลยนะบ้าง
แม่คือแมงมีมันเจาะ
กล้วยหอม
เช่นอันเป็นไล่ๆนั่นนี่ค่ะเช่นชุกมากกับกินไม่ได้แล้วแหละพอมาเป็นแต่เสียดายกล้วยทั้งข้อมะงาม
บางทีที่ผมหมดมันตั้งแล้วก็มาแกงไว้ให้เอามามอถึงยัง
ปิดแล้วนี่
อันนี้เอาห้าล้านกระปุก
เออของค่อยยังไม่ได้กินกล้วยไข่เดี๋ยวนี้ค่ะเป็ดแต่หนอนทั้งหมด
อันนี้นะซื้อในเพื่อนกำลังปลูก
ที่ไล่
หา
ขายนอนเหรอ
ขายหน่อ
นอนละร้อย
โอ้ว่าง
อ้าวเป็นคอยไปขอซื้อน้ำล้าต่อแล้วเราก็เอาเงิน ถามมึงวะ ไงร่อน
เจ้าก็เล่นในของฟรี
ก็เลยได้ของ
ก็บอกมันบอกเป็นมันคือเงิน
แต่สัญญามันกำลังใหญ่
น้องคนเขาปวดมาจะมาแขกเลยนะ
งัวกินเบิดแล้ว
พ่อยังนั่งอยู่
เฮ็ดประตูครับ ฟังเบิ่งเลย ฟังอยู่
ปีใหม่นี่ได้เงินบ่เฮินเนาะ
โอ้ กำลังขึ้นเลย
ความมาไว
ไวบ่
ไวนะ
2 ปีแล้ว
ไปค่ะ ป้าพี่น้องจ้า ลาพระจากพี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้าตอนลงหนองกันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ